โอเค หนึ่งสองสามสี่ สี่สองสามหนึ่ง เอายังโชว์ได้ยัง หนึ่งสองสามสี่ สี่สองสามหนึ่ง ให้มันได้งั้นใช่ไหม
บอสไปได้เลยครับ
จุดเริ่มต้นที่ไหน เริ่มต้นใหม่หมด
ในนี้ก็ได้ฮะ
ただいまにじゅういちじさん
เริ่มต้นใหม่หมด
ครับ
じゅうにふん発彦南行き普通列車の改札中です。ご乗車のお客様はいちばん乗り場に
โอเค เอาอย่างนับ
おいでください。
ได้เลยครับไม่ไม่นี่มันเป็นเรียลิตี้บอสอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องถ้านั่งในห้องนะครับมันถึงจะ
เหรอ อ่าฮะ
เป็นเรื่องเป็นราว
นั่นก็แปลว่าใส่เลย
ครับเดี๋ยวหนุ่มจะอยู่แค่หลังกระจกนี่ฮะบอสเดินได้เลย
โอเค
ครับ
ไปนั่นก็ไปตามเรื่อง
ครับ
ตะลันตะลันตะลัน ตะลันตะละลันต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 ัน ก็ถือโอกาสทักทายสำหรับท่านที่อยู่หน้าจอ ที่กำลังจ้องดูฟังที่เคารพ โอ้ยบรรยากาศเนาะ ตอนนี้ก็ สักสามทุ่มได้ เดี๋ยวนะดูนาฬิกาสามทุ่มยี่สิบนาทีครับผม เวลาของที่นี่เป็นเวลาของ สถานีรถไฟ นะ สถานีรถไฟ ฮา ฮากา ฮากา ฮากาโดเตะ <laughs> ฮากา อะไรเตะๆนี่แหละ เตะๆเด้ๆเนี่ยครับ ถ้าผมหันหน้า ไปเนี่ยฮะ หน้าผมเนี่ยมันก็เป็น เกาะฮอกไกโด รถไฟอันนี้เป็นเป็นเป็นต้นทางนะฮะ ที่จะไปทางโตเกียว ไม่ได้ไปฮอกไกโดนะ รถไฟที่ว่านี้ก็คือ ชิน ขั้นเส้น ชินขั้นเส้น เป็นรถไฟที่มีความเร็วสูงสุด ของญี่ปุ่น นะ เขาใช้กันมาตั้ง สามสี่สิบ ปีแล้วนะ สิบอกให้นะครับ หรือในหนึ่งจะเรียกว่า bullet train นะฮะ
到着列車お待ちのお客様にご案内いたします。
หรือแปลว่า รถไฟหัวกระสุนนะครับ
まもなく長万部からの
แล่นด้วยความเร็ว
普通列車が
เท่าไหร่ไม่รู้
到着いたします。
สองร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะมั้ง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  เอาว่าเร็วที่สุดของญี่ปุ่นกันแล้วกัน <coughs> ผมก็เดินดูแต่เตร่ไปมา มาถึงวันนาทีนี้ ผู้คนจะน้อยเต็มทีแล้วครับ ตอนที่เป็นตอนบ่ายตอนไม่รู้ทั้งวันก็แล้วครับวันผู้คนกันเยอะแยะนักท่องเที่ยวไปนู่นมานี่โอ้ย สถานที่ก่อสร้างเขาก็เจริญแล้วซึ่งวัตถุกันแล้วกันเนาะ จิตใจเขาก็ ดูตามสังเกตประเพณีวัฒนธรรมการเคารพ สถานที่ภายในเขาเนี่ยนะ จะเป็นสถานที่ในรถบัส รถไฟ หรือในสถานที่อย่างที่พูดถึงเนี่ย เขาก็จะเงียบคนญี่ปุ่นเขาไม่ลงเลงเหมือน ประชาชนชาวโลกอื่นก็แล้วกัน <laughs> ทีนี้พอเวลาเขาออกไปสู่สังคมแล้วก็โอ้โห ตอนเนี้ยทั้งเดินทั้งวิ่งครับเพราะว่าอากาศเขามันหนาวเย็น <sighs> ผมเองก็ออกมาจากอาคารแล้วตอนนี้ ต้องคลุมหัว คลุมตัว หนาวอ่ะ ลมพัดลมเพ กันเท่าให้อุตรุดเฮฮา เอาละ <laughs> ก็ หน้าที่ใครหน้าที่มันในโลกใบนี้ ผมก็ขันอาสากันแล้วกันนะใครสอนมาพิทักษ์ลุงหงอกเกินบ้า ขออนุญาตขันอาสามา สลายหิมะ หรือสมัยสลายเมฆหยุดหิมะก็ได้ นะของ ประเทศญี่ปุ่นเขา นะครับ <coughs> วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เอานะ ผมกำลังอยู่กลางแจ้งนะฮะ มาถึงนาทีนี้ฮะทางการอุตุ ของ ญี่ปุ่นนะฮะเขารายงานมาว่า พื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย มันเป็นพื้นที่สีแดง ก็หมายความว่าทางด้าน ดินฟ้าอากาศเขาจะ อัปเดตมาเป็นพื้นที่สีแดง เมื่อมันเป็นสีแดง
乗着列車
แปลว่าอันตรายเนาะ
様に
อันตรายที่ว่านี้ก็คือมีพายุหิมะ นะฮะ
庫内からの
snowstorm นะครับ
いたします。
พายุหิมะของเขา ส่วนทางผมเอง ผมก็คิดผมเองนะมองไปยังท้องฟ้าขณะนี้เดี๋ยวนี้ความจริง อยู่ที่นี่ทุกนาทีนะครับจะทำตามบริบทของผมเองนะครับ แต่เวลาออก action แล้วนะ ก็จะออกมาทางกลางแจ้ง นะฮะ มองไปยังท้องฟ้า ก็ปราศจากเมฆครับ เมฆเมฆ นะ เมฆไม่มีแล้ว เมื่อไม่มีเมฆ <laughs> มันก็ไม่น่าจะมีหิมะเนาะ เห็นไหม แต่ไปคิดของเราแค่นี้เอง ในส่วนที่เรามองเห็นท้องฟ้าในขณะนี้นะฮะ ซึ่งมันต่างจากตอน เย็น ตอนเย็นวันนี้ เมฆเยอะ แต่ตอนบ่าย ไปสองรอบแล้ว ตั้งแต่เช้ากับตอน บ่ายหน่อยนึงนะฮะหรือว่าเที่ยง ตอนเที่ยงกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันทีเดียวครับที่ แห่งนี้นะฮะ วันที่ยี่สิบสอง อาทิตย์ที่ยี่สิบสองเนี่ย เวลาเที่ยงตรงพอดีเป๊ะเลยเป็นเวลาที่เก้าเข้าด้ายเข้าเข็ม ทางฝ่ายวิชาการของเรา นะ ทั้งเทคนิควิชาการนะพยายามตรวจสอบ นาทีต่อนาทีนะครับเคลื่อนไหวเพราะว่าเรา ถ่ายภาพปุ๊บ ของ satellite ก็คือจากดาวเทียม ของญี่ปุ่นเขานะฮะแล้วก็ติดตาม ในแต่ละช็อตแต่ละช็อตแต่ละเฟรมแต่ละเฟรมเวลามัน movement ในเรื่องของ เมฆ ก็ถ่ายทำได้ <coughs> พอเวลามาถึงเวลาเที่ยงเป๊ะ ในระหว่างที่ผมกำลังปฏิบัติการผมอยู่ตรงเนี้ย ปรากฏว่า ก้อนเมฆที่มีการหมุนวนกันมันเป็นศูนย์กลางนะฮะหมุนวนกันไปหมุนวนไป มันจะข้าม ระหว่างนะฮะ เดี๋ยวนะ เกาะเหนือเกาะใต้กันแล้วกันที่มาเชื่อมสัมพันธ์กัน ไอ้ก้อนเมฆก้อนที่กำลังพูดถึงอยู่เนี้ยซึ่งมันมาเต็มด้วยหิมะเนี่ย มันปกคลุมไปพื้นที่กันมากมายก่ายกองนะครับ พอเราถึงตอนเที่ยงเป๊ะเป้งเลยนะครับ ผู้ที่เขาสังเกตการณ์เนี่ยเหมือนกับ ถูก อะไรอ่ะเหมือนกับ เอาก้อนหินไปขว้างเข้าไปในจุดที่เป็นศูนย์กลางแตกเปรี้ยง ก็เห็นภาพ slow motion นะฮะกระจายกันออกไปนะ จุดนี้น่าจะเป็นจุดไฮไลท์ที่สุด ของการที่ ทำที่บอกพื้นที่สีแดงของเขาเนี่ยมาประกอบการกระทำจากของผมเองนะฮะในเรื่องราวขออนุญาตใช้ว่าของผมเองนะเพราะว่าตรวจสอบมาตลอดนะครับ เรื่องนี้เราพยายามที่อยากจะเก็บกันทุกๆมิติเท่าที่จะเก็บได้นะ ทางภาคพื้นดินก็ทำกันไป ทางภาคอากาศ เขาก็ดูกันทางด้านผ่าน เทคโนโลยีที่เขามีอยู่เนี่ยครับ ใช่นะประกอบกัน สิ่งพวกนี้มันก็เป็นหลักฐาน ยืนยันให้ตรงกันระหว่าง อุตุของเขา นะฮะ กับอะไรล่ะ ของเราที่กำลังทำอยู่เวลาเนี้ย ถ้าหากว่ามันเชื่อมโยงกันได้ข้อมูลที่ว่านี้ตรงกันเมื่อใดแล้วก็ <laughs> แปลว่าบัดนี้มีผู้คนสลายหิมะได้แล้วประมาณนั้นนะครับแต่อย่าเพิ่งสรุปนะครับท่านที่กำลัง อยู่หน้าจอที่เคารพครับ อย่าเพิ่งสรุปเพราะว่าผมเองผมก็ เป็นเรื่องราวของปฏิบัติการครั้งแรกนะยังไม่ถึงกับความเชื่อมั่นไม่เหมือนกับ ที่ผมทำให้ฝนตกมันเชื่อมั่นไว้แล้วนะฮะแล้วก็สั่งให้หยุดฝนก็เชื่อมั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังเหลือแต่จะเป็นตัวหนังสือเขียนให้อ่านกัน ที่บอกว่าองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดนี่ครับ สิ่งที่ผมทำอยู่ในขณะนี้นั้นเนี่ย มันเป็นวิทยาศาสตร์นะสาขาฟิสิกส์ล้วนๆเลยเพียวๆเลย <laughs> แต่ทำไมนักฟิสิกส์เขาถึงทำไม่ได้นะเขาติดขัดตรงไหนนะ เขาติดขัดเงื่อนไขของเวลาก็แค่นั้นเองครับ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเซตเวลาเป็นศูนย์ได้ก็แค่นั้น <laughs> ของผมประเภทศิษย์พระตถาคตผู้อยู่หางแถว เราเลยจะมาบอกมีแล้วจึงนำมาให้ แล้วก็ให้ดู คำว่าอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญโยหิติ ก็เป็นคำที่เป็นท่องสวดมนต์กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะอ้างถึงและอ้างอิงได้ในจุดเนี้ย ก็แค่นั้นเองนะฮะ นอกเหนือจากนั้นก็ถือว่าเป็น เอ่อเป็น ฝอยหรือเปล่า เรากำลังพูดถึงไฮไลท์กันอยู่นะครับสูงสุดจุดสูงสุดที่กำลังพูดถึงกันเพราะ ในการที่ปฏิบัติการในเรื่องของธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติใครก็รู้ แต่ธรรมชาติเวลาแปรปรวนทำไงได้เอาธรรมะมาช่วยได้ไหม มันก็ไม่ได้นะมั้งเห็นไหมมันต้องใช้ระดับพระธรรมนู่นมั้ง มั้งมั้งก็ใช้ว่าพระธรรมพระพุทธธรรมนั่นนะครับ ที่จะนำมาใช้ตรงนี้เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมกำลัง ทำอยู่ในสวนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเขาก็แล้วแดงๆเนี่ย ก็เห็นว่า น่าจะเป็นจุดที่พอจะเป็นไฮไลท์ในสถานที่แห่งนี้ได้ ก็เป็นหลักฐานได้เหมือนกัน คงไม่โมเมประมาณนั้นตัวจริงเสียงจริง มาทำเอง อย่างนี้เป็นต้น มันก็ไม่ใช่โมเมละมั้งนะ ท่านก็พยายามติดตามข่าวสาร ของอุตุของ ญี่ปุ่นเขาก็แล้วกันว่าไอ้เรื่องของ หิมะในปีนี้นะบอกรุนแรงมากในรอบ สี่ห้าสิบ ปีทีเดียวแหละครับ นะ ถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ได้เป็น จังหวะเป็นโอกาสไหม ในสิ่งที่ กำลังทำอะไรต่างๆนะอยู่เวลานี้นะครับ ก็ถือว่าน่าจะ โอเคมั้งประมาณนั้นนะ เนี่ย เป็นเด็กเลยเป็นเด็กเป็นเล็กสักหน่อย ตอนนี้ก็เย็นจิ๊บ ใส่ถุงมือไปได้ตอนนี้ต้องใช้ถุงมือประกอบละ อย่างนี้ไม่ไหวเพราะเย็นจัดเข้ามาแล้วลมฮะ เดี๋ยวก็เย็นมากแล้ว ใส่ถุงมือช่วยสักหน่อยนึงเผื่อว่าจะใช้ไปได้สัก ไม่กี่นาทีครับ ก็จะได้ เสร็จภารกิจตรงนี้เอาไว้ เพราะว่าเห็นว่ามัน มันต่อเนื่อง จำเป็น โดยการต่อเนื่อง อันนี้เป็นเพียงสำนึกนะฮะสำนึก ที่จะช่วย ประชาชน คนญี่ปุ่นเขา นะ ความจริง รัฐบาลเขาก็ช่วยใจมาเยอะนะเดี๋ยว รู้จัก ช่วยมาเยอะนะในหลายเรื่อง หลายอย่าง นะเมื่อเวลาเขาช่วยเรามาก่อน เราช่วยเขาบ้างเป็นอะไรไปได้ มนุษย์เรามันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันแม้ว่าจะเป็นตัวเล็กนิดเดียว ช่วยระดับใหญ่ก็ยินดี ก็ไม่เสียหายอะไร เนาะ นี่หน่อยอะไรพวกนี้ อีกอย่างแล้วก็สามารถจะ บางครั้งผม ของจริงย่อมพิสูจน์ได้ ก็แค่นั้นเอง ไอ้ที่เขาพิสูจน์กันล่ะ เขาพิสูจน์ของจริงของเทียมอ่ะ ไม่จะเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ก็เขาพิสูจน์ของเทียมอ่ะ นะ ก็จริงตามที่เขาว่านั่นแหละครับเพราะเขาประเภทชงเองกินเองไง ใช่ไหมเราไม่ต้องไปให้ใครชงนะ ธรรมชาติชงมาแค่นั้นเอง แล้วก็ปฏิบัติการ สายมันซะแค่นั้น ได้ก็ดีไม่ได้แล้ว เราคิดอยู่แค่นี้ ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ส่วนทางท่านจะคิดต่างจากผมก็ไม่มีปัญหา เพราะนานาทัศนะเนี่ยเราพูดกันมาหลายร้อยรุ่นคนแล้ว มนุษย์คิดตรงกันเหมือนกันไม่ได้หรอกครับเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด จะรู้เห็นเหมือนกันไม่มีทางเป็นไปได้ นะยืนอยู่จุดเดียวกันถ้ายืนได้นะครับ มองไปหาสิ่งเดียว ก็คิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ไม่เหมือน เอามีเหมือนกันแล้วเพราะฉะนั้น ท่านที่คิดต่างจากผม ก็คิดไปเถอะครับ เพราะความคิดมีประโยชน์นะฮะ จ้ะผมสรุปไว้เรียบร้อยแล้วคิดความคิดมีประโยชน์คิดดี ก็มีประโยชน์ คิดไม่ดี ก็มีประโยชน์ ไม่เห็นเสียหายอะไรเพราะความคิดอยู่กับตัวเราเอง มันไม่ได้พูดไม่ได้จาไม่ได้ขีดไม่ได้เขียน แต่ถ้าหากว่าความคิดนั้นเปลี่ยนแปลงทางการเขียน เท่านั้นครับ มันจะบอกให้รู้ถึงกำพืชของแต่ละบุคคลนะบอกให้ทราบไว้นะครับว่า แต่ละคนแต่ละท่านนั้น จุดไหนอย่างไร ตัวหนังสือออกมาเนี่ยก็กำพืชแหละครับ ว่ามีขืนไหมล่ะ หรือว่ามี ชาวบ้านชาวโลกเขา ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ ก็หาความเจริญเองอะไรกัน ถ้าคิดไปมันชัด ย้ำหาความเจริญเอาเองอะไรกันก็แค่ จะเนี่ย ใช่ไหม มันเป็นเช่นนี้มานานแล้วคุณพี่เออ ทั้งทั้งที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ก็เป็นนั้น เพราะเป็นที่ทำเนี่ยผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเลยเนี่ยจริงที่ทำทำอยู่แล้ว แต่ได้ก็คือได้ให้ครับ ให้ในสิ่งที่ดีงามให้กับสังคมมนุษย์ไม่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  คิดเองโตแล้วตรงนั้นน่ะ ใช่ไหมฮะ ผมจะทนหนาวไม่ไหวแล้ว ถามว่ามีลมพายุไหมก็ไม่เห็นจะมีเนาะ นะไอ้ หิมะก็ไม่มีสักหน่อยเดียวก็มีท้องฟ้าก็แจ่มใสหมดแล้วตอนนี้ ก็ท้องฟ้าแจ่มใส มีก็มีนิดเดียวแทบจะ เป็นปุยฝ้าย บางๆโดยส่วนรวมมองไปในบอาณาบริเวณนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสไปถึง เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ พอไหม ผมว่าพอนะ แค่นี้ก็เกินพอแล้วมั้ง ศักยภาพของ เอ่ออะไรล่ะ ของอะไรเนาะ จิตศาสตร์ก็แล้วกัน <laughs> กับ วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ สองแรงแข็งขันบวกกัน ทำให้ธรรมชาติที่มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงนั้น กลับมาเป็นความสมดุล นะฮะ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ ถ้าหากว่ามีพระพุทธเจ้ายืนอยู่แถวนี้นะ อยู่ใกล้นี้พระองค์ก็คงจะต้องรู้ว่า ไกรสอนพระพิทักษ์ การทำอะไรอยู่ลูกช้างเต็มขั้นผู้มีแต่ กำปั้นกับหัวใจและหรือ ศิษย์พระตถาคตผู้อยู่หางแถว รู้จะมาบอกมีแล้วจึงนำมาให้ นะก็ทำให้รู้ต่าง อธิบายได้เป็นเช่นนี้ก็ติดตามผลเองครับ ผมขอเข้าที่พักนะ จากนี้ไปเดินไปหาที่พักประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงน่าจะโอเคครับ โอเคครับ thank you very big ไปละ